ครับผม ติด ใส่นิ้วสองอันกอดใส่กันพี่น้อง จัดให้แต้มสวยๆยามมื้อแลงเนาะครับเนาะบรรยากาศ <coughs> สี่ห้าโมงแลงครับผม กระจัดให้เป็นที่เรียบร้อยเสร็จเจ้าข้าบีหน่อย โอ้ยห่วงคักห่วงแน่พี่น้องนกตัวนี้พูดนะ ตีขึ้นพุ่นใส่กกนี่ตีจากกกนี่ใส่กกนั่น กว่าสิลงพี่น้องเอ้ยลุ่นจนว่า นกตัวกัดสุดยอด ผลคู่แล้วผลอีกพี่น้องเอ้ย จัดให้ที่เรียบร้อยพี่น้อง ครับผมกราบสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับบ่าวต้องกับผ้าพี่ผ้าน้องมาหาตอนกตอหนูคือเก่านะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศทำเลที่บ่าวต้องมานะครับเนาะก็มีนกตัวหนึ่งตีตะไลอยู่พูดนะครับพุ่นปลายกก อ่าที่สองที่สามพุ่นนะครับพี่น้องนี่ครับ ตีตะไลไปมาอยู่นี่แหละ บ่าวต้องก็ได้ทำเลแล้วพี่น้องนี่ครับทำเลเนาะครับเนาะเป็นเดินกระเจ้าเจ็ดไม่ไหมน่าสิมั่งเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าเฮ็ด หัวเฮ็ดสวนเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับจังได้กับมาล่อรุ่นล่อชมนะครับเนาะพี่น้องเนาะว่าสิหมานบ่หมาน พุ่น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 ใบพุ่นนะไปดอแด่ผมพี่น้อง อ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนกตอว่านกตอสิทำสำเร็จบ่ครับแต่ว่าขันต้นไม้ปลายสูงๆจังซี่นี่ก็ มันบ่คือจังต้นต่ำๆกันต้นต่ำๆจังซี่นี่ครับมาจับเนี่ยลงไว้ครับแต่ว่าขันปลายกกย่างปลายกกสูงๆนี่เฮาต้องอาศัยนกตอนะครับเนาะนกตอในการโหนในการ อ่าเฮ็ด จังใดให้นกปลาลงเร็วนะครับเนาะ บ่าวต้องกับปักมองนี่ละพี่น้องเนี่ยเอาผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิ่งนะครับเนาะ ครับ นี่ครับทำเลนะครับมาอ่านมากก็สิมาปักมองนี่ละพี่น้องนี่ครับนี่นี่ นี่ครับ นี่ครับเอาคาบีหน่อยออกมาลวดลวดลัดๆพี่น้องเนาะ อืมนี่ครับ มาล่าอยู่เมืองนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น ก็มีผลคู่นะครับเนาะคาบีหน่อยเป็นสายผลคู่กึ่งเดิน กึ่งยางกึ่งแลน อ่าอาวุธก็มีครบเพียบพี่น้องเลย ครับ ครับผม ติด ใส่นิ้วสองอันกอดใส่กันพี่น้อง จัดให้แต้มสวยๆยามมื้อแลงเนาะครับเนาะบรรยากาศ <coughs> สี่ห้าโมงแลงครับผม กระจัดให้เป็นที่เรียบร้อยเสร็จเจ้าข้าบีหน่อยโอ้ยหวงคักหวงแน่พี่น้องนกตัวนี้พูดนะ โอ้ตีขึ้นพุ่นใส่กกนี่ตีจากกกนี่ใส่กกนั่นกว่าสิลงพี่น้องเอ้ยลุ่นจนว่า นกตัวกับสุดยอด ผลคู่แล้วผลอีกพี่น้องเอ้ย จัดให้ที่เรียบร้อยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ